สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โหหัวยุ่งมากเลยตอนนี้ ทักทายตอนเช้านะคะ วันนี้ก็คือจะไปตรวจโควิดนะคะ เนื่องมาจากนักเรียนของครูโฟนะคะ ที่ครูสอนอะเป็นโควิดนะคะ โฟก็เลยต้องไปตรวจโควิดด้วยนะคะ ที่โรงเรียนมหายาภารามนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกไปสายแล้วนะคะ เดี๋ยวโฟขอขับรถก่อนนะคะ สายแล้วจ้า สายแล้วจ้า ไม่ไหวเลย เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
มาถึงโรงเรียนแล้วจ้า มาถึงนะคะ เราก็ลงทะเบียนเพื่อรับบัตรคิวเลยนะคะ สำหรับครูนะคะจะได้ตรวจก่อนนะคะ หลายคนนะคะก็ถามคำถามเข้ามานะคะว่าทำไมนะคะครูโฟถึงได้ตรวจโควิดล่ะคะ ก็เพราะว่าโฟนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงในวงที่หนึ่งนะคะ ดูจากรูปได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่สัมผัสผู้ติดโควิดอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะคะ เราจะต้องตรวจโควิดแล้วก็กักตัวนะคะ ตามมาตรการของรัฐหรือว่าสาธารณสุขนั่นเองค่ะ จากที่โฟนะคะได้ลงทะเบียนเพื่อรับบัตรคิวนะคะ เราก็ได้คิวที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ เราก็ต้องนั่งรอรอรอต่อไปนะคะ คุณหมอเขาจะเรียกชื่อนะคะตามลำดับคิวนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นนักเรียน หนึ่งทับห้า ทั้งหมดนะคะ เราก็ต้องให้กำลังใจกันไปนะคะ ไม่มีใครอยากติดโควิดใช่ไหมคะทุกคนคะ คือมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยอะเนาะ ถ้าเลือกได้ก็ไม่มีใครที่แบบอยากจะติดนะคะทุกคนคะ นี่นะคะพอถึงคิวเรานะคะ คุณหมอก็จะเรียกมาซักประวัตินะคะ แล้วก็จะให้เราเซ็นชื่อต่างๆนะคะ
เฮ้ยมันย้อนแสงอะพลอยไพลิน สู้ๆกันทุกคน เปา ไหวไหมไหวไหม กลัวแล้วหนึ่งกลัวแล้วหนึ่งเปาไม่ไหวแล้วนะ อ่า ชัดนั้น อย่าเศร้า อย่าเศร้า ตรวจไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอ
ใกล้ถึงคิวครูแล้วตื่นเต้นจังเลยอะ ใกล้ถึงแล้วจ้า เตรียมบัตรประชาชนรอเลยนะคะ ตอนนี้ นี่หลังจากที่ซักประวัติเสร็จนะ คุณหมอก็จะให้ทิ้วมานะคะ เป็นหลอดนะคะ แล้วก็มีคัตเติ้ลบัดเพื่อเอามาแหย่ในโพรงจมูกเรานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เนื่องจากคุณหมอนะคะไม่ให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะทุกคนค่ะแต่คุณหมอบอกว่าถ่ายรูปได้ แต่ทุกคนคะโฟก็ถ่ายไม่ทันอยู่ดีนะคะ เพราะว่าการที่เอา cotton bud เนี่ยแหย่ไปในโพรงจมูกแล้วก็คว้านคว้านคว้านเนี่ยมันเสร็จรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ ก็เลยไม่ทันได้ถ่ายนะคะทุกคน แต่โฟมีรูปแล้วก็คลิปตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ชมวิธีการตรวจนะคะว่าเขาตรวจยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ตรวจอะไรคะ
แยงโพรงจมูกเฮ้ยเขาเรียก nasal swab โดยเจ้าหน้าที่อ้อมมาจากทางตึกแยกไปต่างหากไม่สัมผัสกับ อันนี้ไปที่ห้องตรวจเลย nasal swab นะครับแรงดันลบ นี่เป็นในประเด็นเป็นเรื่องอยู่แล้วแต่เรา ก็แบบนี้มันมัน แล้วจะถ่ายไง
ดูค่ะ อีเฟิร์นนะคะ
ถ่ายกู
<laughs> คือเจ็บมากนะคะทุกคน
ไม่อยากให้ใครเห็นกู เขาจะรู้ว่ากูอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
แทง เขาแบบแทงแค่รูเดียว เอาเราอยู่กลุ่มเสี่ยงเราต้องยอมรับเพื่อน
ไม่ได้ ไม่ให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ได้
ในกลุ่มเสี่ยงเขาเมื่อกี้นะแบบขอเขาถ่ายคลิปเขาว่าถ่ายคลิปไม่ได้แต่ว่าถ่ายรูปได้นะคะ คืออืมใช่ถ่ายรูปได้ <laughs> กูก็งงเหมือนกัน
กูว่าอาการหนักแล้วหนึ่ง
แล้วแบบตอนตอนที่ถ่ายใช่ไหมตอนที่แบบเอาเอาสำลีใหญ่ลงไปใช่ไหมเขาอะให้เอาแบบแมสใช่ไหมปิดปากไว้เออแล้วเขาให้เงยหน้าแป๊บเดียวค่ะหมอแบบคว้านแบบ
อื ม
<laughs> อย่างนี้เลยอะ
เหรอ
เออคว้าน
เออใช่ใช่ใช่
คว้านแบบเกินคว้านแบบ น้ำตานี่ไหลแป๊บเดียวอะ
มันหาย มันหายใจไม่ทันเหรอ
ใช่แบบคือต้องกั้นหายใจจริงๆอะคิดว่าเขาจะตรวจ ทั้งหมดสามที่ก็คือรูจมูกทั้งสองข้างแล้วก็เสมหะแต่จริงๆคือเขาไม่ตรวจถึงขนาดนั้นอะแต่ต่างประเทศอะเขาตรวจทั้งสามที่เลยนะ
อืม อืมไม่แต่อันนี้น่าจะไม่ไม่ไม่
อืมแต่ อาจจะงบประมาณหรือเปล่าด้วยงบประมาณด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องจอดไหนจอดไหน
ฮะ
จอดไหน
จากตรงนี้ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้กักตัวเพราะว่าเห็นเฟิร์นนะคะบอกว่า
เกินนะคะ
เออมึงนั่นแหละ
จริงๆเลยวัดดีกว่า
อย่าเพิ่งเพียกูบอกว่านี่เห็นเฟิร์นอะบอกว่าแบบเขาอะจะให้แบบเราแบบกักตัวสิบสี่วันอยู่ในห้องอะไรเงี้ยจะออกแบบ เขาเรียกว่าใบอะไร ใบรับรองแพทย์ใช่ไหม
เออ
อ่าจะออกใบรับรองแพทย์ให้เรานะคะ เราก็ต้องลองดูต่อไปว่าเป็นยังไงนะคะ